ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ Channel MeloTwenty อีกเช่นเคยนะคะ ก็วันนี้เห็นไหมคะ บรรยากาศการเปิดคลิปที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ ใช่ค่ะ ก็วันนี้นะคะเราอะค่ะจะมานำเสนอนะคะเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหม่นะคะ ที่เราเพิ่งซื้อเข้ามาในหน้าล็อบบี้ของตัวละครของเรานั่นเองนะคะ ซึ่งก็คือตัวชิงช้านั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่สามารถที่จะให้ตัวละครเนี่ยไปกด interaction กับมันได้นะคะ ก็คือตอนแรกตัวละครเดินมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็สามารถที่จะกดไปนั่งที่ตัวชิงช้าได้นะคะ ซึ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ชิ้นหนึ่งที่เราเนี่ยอยากได้มานานแล้วนะคะ แล้วก็เพิ่งซื้อนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากได้นะคะ ก็สามารถไปซื้อได้ที่หน้าร้านค้านะคะ สามารถใช้ได้ทั้งกระดุมแดง หรือว่าใช้ตัวจิ๊กซอว์ซื้อก็ได้นะคะ ซึ่งเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนี้ก็น่ารักมากๆเลยนะคะ มีไว้ประดับห้องเนี่ยก็ทำให้บรรยากาศดูสดชื่นดีนะคะ โอเคค่ะ ก็เราอยู่กับเอด้านะคะ ก็ตามชื่อคลิปเลยเนอะวันนี้เราจะพาทุกคนนะคะไปรับชมนะคะ โหมด rank นะคะ ที่เราเคยเล่นไว้นะคะ สมัยที่เราเนี่ยเอออยู่ rank อัศวินนะคะ ก็คือเป็นการขึ้น rank อัศวินครั้งแรกในชีวิตของเราเลยนะคะ ก็เป็นเอด้า rank อัศวินนะคะ ไปจุกกับ geicha tier B นะคะ จุกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วินาทีเลยนะคะ ก็เดี๋ยวไปรับชมกันนะคะ ว่าสมัยนั้นเนี่ยเราการเล่นการจุกการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ ก็ไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะ ก็มาอยู่ในตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เล่นเป็นเอด้านะคะ อยู่ในแมปโรงพยาบาลนะคะ ก็เราเนี่ยก็เดินไปนะคะ แถวแถวซากตรงบ้านเล็กนะคะ แล้วก็หัวใจดังแล้วนะคะ ก็เห็นแล้วนะคะ เป็นเกอิชานะคะ มาแล้วนะคะ ผีเสื้อแรกนะคะ วืดไปนะคะ จังหวะนี้พับไม้อัดหน้าไปหนึ่งทีนะคะ แล้วก็วนอยู่แถวแถวนี้นะคะ ยังมีไม้ให้เล่นอยู่นะคะ โอ้โห ผีเสื้อนี้ โอ้ ตายยากหลบไปหนึ่งที โดน เออ ต้องโดนเลยค่ะ หยุดทำไม ช็อตนี้หยุดทำไม โอเคค่ะ มาเล่นกันที่บ้านเล็กนะคะ แล้วก็กระโดดข้ามหน้าต่างไปนะคะ โอเค ยังมีไม้อยู่นะคะ แถวบ้านเล็กนะคะ เกชาต้องจูกวนไม้นะคะ โอ้ โดนไปนะคะ จังหวะนี้นะคะ แล้วก็ไปเล่นบริเวณซากหนึ่งนะคะ โอเค เกชาพุ่งผีเสื้อมานะคะ จังหวะนี้นะคะ ไกลมากแล้วนะคะ ใกล้ล้มแล้วนะคะ แต่ว่า เออ พับไม้อัดหน้าไปอีกหนึ่งทีนะคะ ได้ยินเสียงเหมือนเพื่อนถอดรหัสอยู่แถวนี้นะคะ แล้วก็ใช่เลยนะคะ มีเพื่อนอยู่แถวนี้นะคะ ซากสองนะคะ แล้วก็วนกันอยู่นะคะ ก็เกชาเตรียมพุ่งผีเสื้อนะคะ จังหวะนี้นะคะ เห็นไฟแดงๆอยู่ เออข้ามหน้าต่างน่ากลัวมากช็อตนี้ forward นะคะ อยู่ใกล้ๆเนอะโอเค ก็เล่นกันอยู่ตรงนี้นะคะ forward มาให้กำลังใจ เอ้ย ไม่โดน มืด ข้ามหน้าต่างไปช็อตนี้อื้อไม่ทันนะคะ ล้มไปเนาะ โอเค เกอิชาลอยตัวนะคะ forward น่าจะกดอยู่นะคะ ใช่ forward กดอยู่นะคะ โอเค forward เสียแผลไปนะคะ จังหวะนี้เนอะเพื่อนก็ยังถอดรหัสอยู่ตรงซากสองแบบใจเย็นมาก เพื่อนคือจิตรกรใช่ไหมอุ้ยแต่จิตรกรมีรูปแล้ว โอ้ my god ก็คือฮิวเก้าเก้าแล้วนะคะกำลังคิดว่าจะลุกดีไหม เออ forward ทนให้จังหวะนี้ อือ แต่ก็น่าจะ อุ๊ยเขาตีวืด อ่า เพื่อนวางรูปให้ โอ้โห เพื่อนคือแบบทีมเวิร์กดีมาก อันนี้เรากดไปคนเดียวนะคะ โซโล่นะคะ ไม่ได้มีใครไปด้วยนะคะ แล้ว forward ก็ล้มไปแล้วนะคะ โอ้ เพื่อนแบบช่วยกันสุดมากๆเลยนะคะ ทั้ง forward ทั้งจิตรกรนะคะ แล้วก็จิตรกรเสียแพ้ไปนะคะ จังหวะนี้ เราก็รีบไปถอดรหัสที่บ้านเล็กนะคะ เป็นเครื่องที่เพื่อนเชื่อมไว้นะคะ เพื่อนก็คือลูก้านั่นเอง โอเค wanted order ฉายมาที่เรานะคะ ใจดังมาก นั่นไง มาจริงด้วย สมัยนั้นเซนส์ดีจังเลยอะ เอ้ย น่ากลัว แต่เซนส์การแบบหลบก่อนรู้สึกว่าโอเคมากเลยนะ แบบ awareness อะ wanted order ฉายก็ถอดรหัสแบบสบายใจ ก็คือตอนนี้มีเราถอดรหัสอยู่คนเดียวนะคะ แล้วก็ใจดังอีกแล้ว เพราะว่าเพื่อนบอกว่า change target นะคะ แล้วก็กลับมาจูอีกแล้วนะคะ ที่บ้านเล็กนะคะ คุ้นๆ เหมือนเป็นที่เดิมที่เราเคยเจอกัน อ้อล้มไปแล้วนะคะ เจ็บครึ่งกันทั้งทีม กับเครื่องรหัสที่โดน เครื่องถอดรหัสที่โดนโซนนะคะ ก็คือเป็นเครื่องบ้านเล็กกับเครื่อง เครื่องไหนนะ เครื่องเชื่อมอีกเครื่องหนึ่งอะเขา heal forward นะคะ เพราะ forward มีไทยเนอะแล้วก็ยังมีบอลเหลือที่จะสามารถมาแฟมให้เราได้ด้วยนะคะโอเคเพื่อนตัดสินใจ heal กันก่อนนะคะ เพื่อความ safe ซึ่งก็ดีมาก เพื่อนอาจจะอ่านออกแล้วว่า เอ้ย hunter เอา teleport มานะ ถ้าเทไปนี่เรียบร้อยนะ อะไรอย่างนี้ แต่ว่า hunter ไปเลยนะคะ hunter ไม่สนใจเราแล้วนะคะ ไม่เฝ้าไม่โซนนะทั้งนั้นแล้วนะคะ อ๋อ คือเพื่อนเปิดเครื่องใหม่เลยเนอะ ก็เป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ เปิดเครื่องใหม่สองเครื่องเลย เพราะว่าเครื่องมันโดนโซน อืม ก็เป็นการตัดสินใจที่ดีค่ะ แล้วก็ hunter ก็กลับมาเฝ้าเราแล้วนะคะ พร้อมกับ forward ที่มีบอลเหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยื้อเฟสหน่อยเพื่อน เออ โอเค มีท้ายเนอะ โอเคเพื่อนตัดสินใจ พับไม้ให้เรานะคะจังหวะนี้สวยมากนะคะ อ๋อเราเล่นตายยากเนอะ ก็เลยไม่มีสปินหน้าต่าง อืม พุ่งมาจังหวะนี้ โอเค forward มาช่วยบล็อกนะคะถูกต้องนะคะเป็นหน้าที่ที่ถูกต้องนะคะโอเคสวยค่ะ แล้วเรายืนอยู่ตรงนั้นทำไม อ้า อุ้ย เครื่องจุดพร้อมกันสองเครื่องอันนี้ตกใจจริง กลับมาเล่นที่ซาก กลับมาเล่นที่ซากหนึ่งเหมือนเดิม กดตายยากแบบโลกๆไปก่อนหนึ่งที ซากหนึ่งที่ไม่มีไม้แล้วซากสองก็ไม่มีไม้ เออ แล้วมี teleport ในมือแล้วนะคะมาดูว่าเพื่อนจะออกทันหรือเปล่านะคะประตูแปดสิบห้าแล้วน่าจะทันแหละ โอเคก็ออกกันไปได้นะคะก็ โดนลูบไปด้วยนะคะ โอเคค่ะ ค่ะก็มารับชมในมุมมอง hunter กันนะคะก็เกอิชาเกิดบริเวณสามไม้หน้าโดมนะคะพุ่งไปที่บริเวณซากบ้านเล็กเลยนะคะก็คือพุ่งมาหาเราเลยนะคะ โอเคก็ กำลังจะเตรียมพุ่งผีเสื้อแรกนะคะเห็นหัวเราแล้วนะคะแล้วก็พุ่งมานะคะ พุ่งสั้นไปนิดนึงนะคะแล้วก็โดนพับไม้ไปจังหวะนี้นะคะ เพลงฮาโลวีนเพราะมากเลย ขออนุญาตดู perk นิดนึงนะคะ โอเคค่ะบนล่าง tele นะคะ เออโดนไปนะคะจังหวะนี้อะไรคะ หยุดทำไม เอด้าคนนั้นน่ะ พุ่งไปนะคะเลยป้ายไปนิดนึงนะคะแล้วก็เราเลยข้ามหน้าต่างทันนะคะ จังหวะนี้นะคะ มือเปล่านะคะไม่โดนผีเสื้อนะจังหวะนี้ ระยะแบบ พุ่งไปนะคะผีเสื้อนี้นะคะ โดนยัดไม้นะไดรไม้นะคะโดนพับไม้อัดหน้าไปนะคะ ตะกี้เหมือนกำลังคิดนิดนึงว่าจะพุ่งผีเสื้อหรือจะพังไม้ดีนะคะ โอเคนะเพื่อนก็ถอดรหัสอยู่ตรงแถวนี้นะคะ เล็งมุมนะคะเล็งมุม อือข้ามหน้าต่างไปได้นะคะ forward มาแล้วนะคะ เฮ้ยอันนี้ทำไร ระยะตะกี้คือไม่ได้ forward forward ได้ยินเสียงบอลนะ forward forward ทำไร forward forward กดอยู่นะคะก็เลยพุ่งดูว่า forward มาจากทางไหนอะไรประมาณนั้นนะคะ พุ่งไปนะคะ เออเสียแพ้ไปจังหวะนี้ เออโดนอัดไม้ โดนพับไม้อัดหน้านะคะ ปึกอ่า อันนี้แบบตีวืดไปนะคะ ก็เลยกลายเป็นแบบยื้อเวลาไปได้เพิ่มนะ แล้วก็แบบมีรูปจากจิตรกรอีกนะคะ โอ้โห แฟมกันสุดยอดมาก เปลี่ยนมาเอา forward แทนเลยนะคะ จังหวะนี้ แหมจ่ายบอลช้าไปนิดนึง แวะมาเอาแผลจิตรกรด้วย เออ เพลงเพราะมากเลยอะ เพลงฮาโลวีนอะ จังหวะนี้ Wanted Order เห็นเราก็คือพุ่งไปแบบไม่มีอะไรขวางกัน เออกดตายากหลบไปนะคะ กลับไปเฝ้าเก้าอี้นะคะ ลูก้ามาดึงฟรีไปแล้วนะคะ ไดไม้ช็อตนี้ กดตายากแก้ไปนะคะ เออ เจ็บกันทั้งทีม แล้วก็กลับมา กลับมาที่เราไม้แรกอะ ยังไม่ลดละความพยายาม จริงๆบ้านเล็กกับ geicha ก็ค่อนข้างไล่ง่าย เพราะว่ามัน ไม้แบบ ไม้เดียวอะไรเงี้ย ตรงบ้านเล็กนะคะ ไม้เดียวหนึ่งหน้าต่าง จริงๆการที่เขาเปลี่ยนตัวก็ไม่ใช่ทางเลือกที่ดีเท่าไหร่ แบบว่า ก็เริ่มนับเฟสใหม่อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ปล่อยให้แบบเซอร์มีเวลาคิวกันอะไรเงี้ย ไม่พังเครื่องด้วย สุดยอดไปเลย เขาน่าจะรู้แล้วเครื่องมันโดนโซนแบบปั่นไปก็เท่านั้นอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยไม่พัง forward โดนโซนไกลอยู่นะ หืม ถ้าโดนตีแล้วโดนเทเลนี่ดึงไม่ได้เนี่ย เขาทำยังไง เขาแก้ยังไงอ่ะ เขาจ่ายบอลเหรอ จิตวิทยาเชิงไม้กันตรงนี้นะคะ เขาตัดสินใจดีนะ ถ้าแบบ เขาเอ้ย น่ากลัวช็อตนี้ น่ากลัวเธอเลยโอ้โหช็อตนี้ แต่เขารู้ว่าแบบเออ เฟสหนึ่ง เฟสแรกไม่ทัน เขาก็แบบเฟสสองเลยนะ ก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ดีนะคะ ดึงหลอกด้วยหนึ่งทีนะคะ โอเค เออ forward อือหือ เขาพับไม้อัดหน้าตอนแบบพุ่งผีเสื้อพอดีอะ timing เป๊ะมาก forward มาช่วยบล็อกนะคะ อือหือ พุ่งบอลจังหวะนี้ พุ่งผีเสื้อมา เครื่องจุดสองเครื่องพร้อมกันชอบมากจังหวะนี้ แล้วก็เพื่อนๆก็ไปที่หน้าโดมกันนะคะ <laughs> ตะกี้กดตายยากทำไมอ่ะ โลกจัดเลย เรียบร้อยนะคะ ถ้าเราเปิดประตูช้ามานี่ ออกไม่ทันนะเราว่า เพราะว่าตายใกล้เก้าอี้มาก ก็เรียบร้อยออกกันไปได้นะคะ มีรูปวางอยู่ด้วยเนอะ ก็เป็นเกมชนะไปนะคะสำหรับฝั่งเซอร์ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนะคะเอด้านะคะแรงอัศวินนะคะ มาจู๊กกับเกอิชาเทียบีนะคะไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วินาทีนะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ ก็เป็นเราในอดีตนะคะ ก็ เออสมัยนั้นก็รู้สึกว่าตัวเองแบบ awareness อะแบบว่าเออถ้าโดน wanted order ก็ไม่ได้แบบ ตะบี้ตะบานถอดรหัสอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเราก็ระวังตัวในระดับหนึ่งแล้วก็ เชิงไม้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าก็ก็ดีนะ ก็ถือว่าอยู่ในระดับที่โอเค ก็คือตอนนี้แบบไม่ค่อยได้เล่นแล้วอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าให้กลับไปเล่นก็อาจจะแบบเล่นไม่ได้เท่าเดิมที่แบบสมัยนั้นแบบเล่นทุกวันเนอะแบบลงแรงทุกวันอะไรเงี้ยมี passion อะไรเงี้ยก็เป็นตัวเราในอดีตนะคะ ก็นั่งดูตัวเองก็ ก็เป็นความทรงจำดีนะคะ โอเคค่ะ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่อยู่ติดตามนะคะ รับชมคลิปในช่อง MeloTwenty มานะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ก็ถ้าสมมติว่าใครอยากพูดคุยนะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้นะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่กด subscribe นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจากลากันไปก่อนนะคะ ไว้พบเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ